หอทั้ากุ๊กกิ๊กเนี่บอนี่เลยทุกคนที่เห็นจะกินมันง่ายแกรมแกรมแกรมแตรมเอาเองามข้าเอลีคลืเดียวนมน้าเนหน่อยมแยบได้ยังไงเลียโอ้ยแนว บ่มันแต่จ้มนควรม่จเนาะจักจันคือค่แสบอะไรอเรานยิกันพี่หอสบายดีพี่หนอสบายดีเอฟซีทีตดตามเบิร์สุขุสุคนเมื่อนี้เฮามีเดินทางไปหาลาจักะจัน์พี่นนอเลยหอดูการยัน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 เละ ติดมันจักระจันก่อนเห็นเอ้ไอยกระสเปร์เป็นไปแล้วก่ะบ,บ่คอยมานไปได้พี่น้องเดีย่ยฮันชิพาไปมองมันลลายๆลองเบิ่งไอ้ชิเฟินติดแบบอาจารย์โฮ่ปเป็นยังเงนะี้ยยังรถเนาะเราบอกกิโมะไปเ <c oughs> พื่อสิบโมมีปพี่น้องค่ะเดินทางมาด้วกันตอนนี้ก็ะแปดโมงก็กว่าแล้วไปฮอดพุ่นกับสีติดจักรจันทร์แล้วก็จะกิกนข้าวอยู่างหันเลย หน่อยแล้วบนทางลัดไปเมืองหลัดขาบปักซองถ้ากับเฮ็ดแล้วว่างกิดหนึ่งบ๊วยเลนศนะเดี๋ยวหน้หากินมาหอดนี่แหละซุ่มเย็นทุกคนอยู่อันหน้าแซงเขตยดบารลาหาะหานึ่งเอามาหอดบารละหานึ่งแล้วตอนนี้ก็จอดรถถ่ะเก๋ยก ทางแปดเป็นสองสาวอันแหวสื่ออันห้องกินกับแหวสามันรดนี่มาหอดเลยบางคนก็ออกมาเบิ่งให้เบิ่งหน้าขาเจ้าบางคนก็ไปหาอยู่หากินคือจากข้าเนี่แหละพี่น้องไปหาหลอดตินแมงจักจั่นคนไปติดแมงจักจั่นก็ลายได้เมื่อนี้คนไปติดจักจั่นก็ลายลายขาเจ้านะหาเส้นแมงจักจั่นมันกำลังหออ คนน,นนี่อันนี้กตกจันทซื้อซือ้อไม่แสยอยู่บางคนกับบงตังเสนะใส่กระตาพาาใส่กระตาไปจักจักจันหรืออันคนสิร้ายกับกันไปเบิ่งอยู่ป่านำกันพี่น้อง มาตดจั้งได้อีกแล้วไ้พี่น้องจักจันท่านไดไดพอ่อโตนะครับเ,เก็บผักกระโดนก่อนไปกินกับจัก,กจันทถือเขาถือหนามมากินข้างในได้เหมือนนี้ป้าผักกระโดนก็งงามเลยลี เขาเอื้อยนะเพื่อนบ่มันใจพี่น้องเพิ่นหัวควันเฮาเพื่อนยันเฮาบ่ได้จักกระจั่นบ่ได้กันเมื่อวากินในตลาดเพื่อนแล้วกับบุหรี่จักกระจั่นก็กินกับกินผักกระโดนนี่แหละจำแจีวเนี่ผักกระโดนจำแจีวโอ้ลมลายไปเดินทางต่อเพื่นบุกไปบันไดก็ หาอุปรกรณ์ก่อนพี่น้องเมื่อนี้แม่สาวกับดิเอามานำเนี่ยนะอยู่ร่มพูกกรมีมีไม่ไผ่ตายแล้วนั่นคือขดเดี๋ยวอุปรกรณ์แล้วพี่น้องออกบางตังนะบางเดียวกันบอกใหม่จะขึ้นใหญ่เออต้นอะไรมันปลายมันหน่อยดี หึ่งไอพี่ตัดพี่แกก็มาเด็ดตัดสิครับจะเอาตะปูมันออกน้ำมันลอนอ้อนสะตะกงอ่าต่างเหตนุนี้แกนี้เป็ยังมันขาดเตี๋ยวสาเหตุที่เขาเอาไ,ไม้ไผ่ก็คือแมันะมันเบาพี่น้องไม้ไผ่ตายใน,นห้งองบักเออบาเขาขึ้งง่าย อีละห้าติด,กตด,ตด,ตดแ,แกติติดแม่นแม่นก็ติดอันใส่ใหม่นะเอ้ามีตเท็ดเล่นหูหรือเปล่านะเมืม่อนี้ยนะเมียนเป็นผู้อยากมาติดอะไรพี่น้องเลยเพิ่นส่วนไลายมื่นเลยไลยลีล้อเลยไล,าย,ล,ล,ยลายมื่นลีล้อแล้วอ่าก็เลยว่าเมื่อนี้ยนะให้เพิ่นเป็นผู้ติดเ้าหน่อยทีเป็นผู้ถาเก็บเมือเพิ่นเมื่อยเ้าเลยทมาติดเปลี่ยนเพิ่น ให้จอดรถต้านทางเอาออกหนเด้อว้าวเม็นกระจันจรรบาทนี้มนัมนมนันมันตอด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 ืม่อหนีอาของน้อยน่อยมาพี่น้องเลยแม่น,นกักกินคนบอกว่าเต็มนี่ก็กินบเนบเบิล้วเราคนวาโอ้พี่น้องเยหลักไหลก็คอาพานะไพนั้นไปหลายเด้อบอกให้เพื่อนเศร้าห่องเพม่นกันกนบว่าเศร้าเจ็บเ็เ็เ็่อยที่นะ่าใส่มาเยอะบอก แต่น้ำไห้ก็ได้ไอซิปันให้สามสิบเปอร์นต์สาธท่นาใส่ิวๆๆใส่อีกแล้วจักระจันพี่น้องมนัมนๆๆเดี๋ยวฝังหนาาคนติดนะี่เฉพาะใจแห้งเหมือนีฟัวพามาติดก,กันเงียบเป๊ยฟัวก็จะเรื่มใส่หันหมวก โอ๊ยโ,ยโยอ๊ยอดออดออดออดก็จะไปเด็กินข่าวก็พักกระโดดล่ะนำมาพี่น้องนำมามีเสียงกระต้องมีโตแต่ว่าจักรจันทร์ะตัวที่มันห่อมันสีแหย่เลยพี่น้องเอ๋เดี๋ยวอุ้มจะลองคลองแป๊บเรียบร้อยเรียบร้อยครับอีลี่ล้อวาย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 ปิดผมก็ได้เลย มันว่าอ้อยอ้อยมันว่าปล่อยแน้ปล่อยเน่มันว่านั่นตัวมันหน่องมันชี้แฮจักระจันนี่โตมันว่าแซบพี่น้อง้วก็ไข่ม huh. ันเน่ะแซบกว่าโต้มันอีกแต่ว่าหายากไข่มันโอ้ตังมีคุณภาพเหมือนนี่ว่าแต่ซูนเช็ตทุกไลา์ตังคุณภาพจูง ว่าจะซูนป๊าตัวนี้หางไก่พี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยซีไก่เอเดียจับเอาเลยเป็นไห้ปึบโอ้แน่นอนขนาดวะซีมือซีมือส่วนลายมันสีมักอยู่นั้นต้นใหม่ลำเกี่งๆพี่น้องจหมักสะอาดเดีย๋ยวเดี๋ยวหนกนลงมาลยหนกนหลงมาล้จอบจ๊อบจอบ,จอบ,จอบ จับเข้าไปจับเข้าไปต <_ C> e <at> ัวเถิงกับมีดนะฮะน่บอยู่ําแบบนี้เข้นชุ้งแล้วไม่มาเถิงแบบน,นี้ตัวใดที่ว่าเข้นชุงแล้วมันรอดี่น้องตัวใดอยู่ตามแล้วมันเซ็ตเซ็ตโจนไปไปน้ำเชียงมันไปงนงนงโอ้อยู่ใกล้ใแป๊บ แมน่ต่างเบิดคุณภาพแลลวซ้อมๆปุ๊จับกกิดลองคล้อง่แน่แน่แน่นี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 ่นนมายว่าแฮตติดแล้แม่คันมือเดีอ เฮียมันโหนกดเลยนี่ฮึเดี๋ยว ixa, ่อี่ชอบ์สเตปจับเอาเื้เดี๋ยวีิใส่พลังเอใส่วิซ่าพี่น้องวิซ่าจับจะกั่งโดยมือ มันขิดเราใบใหม่พี่น้องแต่ละมือเฮาชุดนี่พอต้องใส่ตังค์แต่ว่ามันจะได้เพื่อคุดโตบ่อในบ่โอ้โหนี่ฮะพอคนมานก็นเสียงดังในจังหน่อยทุกคนจมและเนเอะเสียงข้าดังเขามือเงินจับเอาก็ได้พี่น้องแต่ว่า,าถ้าต้องใส่ใบใหม่โจ๊หล่อมันคิดเราใบใหม่มันคิดเราประเณม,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 มือเฮาดิ มนัมนมนันมันของหน่อยคืดตออยายเนี่ยตะกัจจันในใพี่น้องเลย <c oughs> บางงาิ่งเงนฮะตะกัจจันตกคุ้มต่อตกตกคุ้มไพใหม่ต่อ <c oughs> <c oughs> โอ้เหมื่อยด้ขาวมันเงียนอย่งเดียวนะไอลิ้ี่อลิ้มเห็นเห็นกันได้ <c oughs> เราเพิ่มเงนนีนจะตกคุมต่อมาดิเพิ่น่นั่นคอมเมนต์ต <laughs> ัดเลยเนัน่ <laughs> น,นสองตมากีบกันบ่ <laughs> น,นั่น

เมื่อที่จกแกยแล้วทุกคนตอนนี้ก็สิฝักฟ่อนจิ้เผากันเผาตัวู้กันีตผู้เผาออกมาดิเ้่ใตงคิดไม่เอาอันปากัคิดหลังหลองข้างกแล้วมันเผาเแมตักหน่อยเมื่ออะไรเป็นยังชุมพานี่ยองจนเต็มไปเลยของถมตุ้มเนี่ยเบิรงนะ่ของไหญ่อย่ใจดอ้อ ประมาณประมาณจะโตทก,กทิปคลิปคลิปขอ,อ,องเราก็เด้รายตเาอวัด้ของคะกินตัวของหน่อยก็ได้ัมแต่ากงกันนะบเตรมของอยา่ามาแรงอย่าติดเลยอย่บูมีนาใส่เขานะของให้ราวัางเลยบัวอะไรก็โตทุกคนบัวกินมอไอ้ก่อนติดตามคนนะครับถากงานนะครับเอ้ยไกรจักจั่นด้วยนี่นะเออไกราจักจันทุนนะคกนคน ตามหามาสองสามปีแล้วแม่บอกันคือไข่ไว้ไ่จักกันอันคือไข่ไว้เลยอโชคดีเลยมันคือไข่ไว้เด็กะแตแกะออกมาแล้วมันจะเป็นขาวๆเลยนแกะมกให้ไปต้องกินจะได้จากมกกินไข่นํานีบอกว้าวพอถ้ากุกิ๊นบ๊นี่เลยทุกคนชื่นเจอสิกินมันง่ายได้ขาวกับที่เหลืองเล อ้าแป้ง่กระเจ้าอแม่นหมนีป้แม่นอันดี้ใช่ไแม่นเวิร์ดมันคือไข่ไวนะเกาะถ้กกระหอกเลยกันบาาเจอที่อกระจานี้หรืยังบันเมื่อนี้ผ่้ได้มักดิบกับหมักแบบหักข้อจำเจียวเลยก็น ห้กขอจำเจีวเลยก็ได้พี่น้องผู้ใดมักซุกกะเปินเอาหมอมาพร้อมขัวกินจะเป็นอยังทันกินดิบอเ่เจ็บท้องบ่นจะท้องหนึ่งท้องเรนกินหลอกขามันจะบวเป็นยังไงลืมเราล้างเลยต่อบริวารบริวารเปิดไล่ให้เนอะแล้ววันกินละหมักชีวิตแบบอยู่น้ำดงน้ำป่าอยากกินมาหลายปีแล้วพี่น้องไข่จักจั่นเหมือนี้นะคือว่าโชคดีที่ได้กินไข่จักันจะกินเนเผานี่กินในหลอบหลายปี เขาเจ้านะเขาเจ้ามาติดจักจั่นแล้วเขาเมื่อบิ่งแล้วเอาเที่ยงแล้วเขาเจ้าเมื่อเลยแต่ว่าเรานี่ยกินเขาอยู่กับจักจั่นกินจักจั่นให้จักจั่นเบิ่งหอมไม่ใช่เลออไปไหมเดี๋ยวเอแดงงามแค่ไหนลีอย่ามันเอ้ยอย่าตั้งเมื่อกันอย่ามันเหี้ยใช่นะทุกคนแดงงามเีไใคจักจั่นชุกแล้วเราก็ใบเขาให้เบิ่งเลย ท่านเบื่อกระตายก่อนหอมเลยทันเบื่อเพบีใส่เขาเลยถ้ามันเหลืองนังแสดงแสดงว่าใครจะกันเดี๋ยวจะให้นูทดลองกินก่อนทันผู้นี้กินแล้วมีอาการผิดปกติเล้วก็ชิ้เลือปลาแม่เนี่อ้าแม่นีิลีเบิ้งเบึ้งอดก็ได้แล้วสิมือไว้ล้างว้าวไงก็อืมเป็นยังที่หอมเลีเหรอ ไข่ทีเเห็นหอมเันหอมมันหอมกลิ่นตกีเลยนะกินตอนยังหน่อยนะแปเนะเวลาคนตกมาเลยออกหาเลยีเก็บมาบาว้าวทุกคนเรืองงามเลยอาค่แต่ว่ามันได้ถูกถูกถูกคนหอมจีตสอบแปหอมหอมกีเลยอนย่าเบื่อเ่ส่วนกินทุกคนบอกมันจะมีสีเหลืองทุกคนจ้าสีเหลียงคนเรื่องเป็น หอมเดียวก็เท่เลยหอมมันๆแต่ว่าสิบโมมีรสชาติแบบนู้นเรนอกจากหอมมันอย่างเดียวกลิ่นมันแปลแล้วล่ะเป็นงานที่แซ่บหน่อยใหญ่หน่อยเนงามอ่ะแบ่งเนีเล็กหน่อยเป็นงามน้ำแมนมันเป็นสีนะนี่เนาะ หลองขากันนี้เนาะแต่มันสุกแลัเ <oh ป็นสีแดงๆเบอร์อะไรพี่น้องน่องบังเลยเดี๋ยโอ้ยเนี๋ยมันไกลแต่เดี๋ยวจะบดได้พัวน้าหมูพอจะบดได้พัวน้าหมูย่อมาพี่ได้กินอะไอยู่จิ้มข้าวห้าบอ ต้องใช้เขาต้องใช้เขาบุญใหญ่เขามีเขาเขาซื้อมาหลายอยู่เพราะว่าหยอกที่ซื้อมันยังกินได้อยู่มันจะตั้งขางมันซื้อเ็หที่ยวพี่น้องขั้นเขาความนั้ยังพอได้เล่มได้อยู่กันเห็ดหนำความเล่มหไดเลยมานหน่อยกันหนำความนั้นเรียกกินน้ำใบตองมาได้ได้เล่มหมอดความแล้ววันนี้มาไหกินเขา เอาตื่นยังในเสือจะกรองมันเจ้าก็กรอเจ้าแฉบไปได้แฉะบ้างะเที๋ยวเขาไจักมสึกว่าแะมันเพชรกระซิจอมเนาะจักจันนนี่ยแฉะดแต่พอกระโดนจะดั่งอาไรจักบ่พักกระโดนตามะไรก็วางหัวแล้วพักกระโดนข้งๆก็เต็มอยู่กินเจ้าเจ้าเบิด์ตเพื่อพี่น้องมันจักจันนยังไรเออยูทูบเบอร์พากันกินคนน้นจาคนนี่เปล่า กินนอเออกินย็บแสบกว่าด่ะทุกคนแสบทุกคนแสบอ่ะากโดนคนครับกันจะงอยดึยเพราะว่าเออหนังตึงาก็โดนมันสาวโอ้ยน่รักมาเลย ปลาหมน้อจะเหนียวด้นจะหนียไอ้สิเีเอาไปต้องลิกห่อกินแได้มันลงมันคือกันมันเสียมังขอกินมตัวยาเยทุกคนิ้กเงโ่เลยทุกคนกินเข่เยทนี่ยวหลังทุกคนมาัง ม,กกมัน,นดดกระแทบเลยมันชินวัวกินที่มันแต่มันอยากขอโดจังมันออกอะไรก็มายามมาขนอนทางานกันแล้กันทองกันทองไปเ <c oughs> ขากันเขาไอ้กปอมปสบายพี่น้อยนั่นเี่เราจะเอามากินขา้ <c oughs> ขาเข้าเอามาปปุงชนีรถน <c oughs> เหมือ่จะขโมยยังจะขโมยข่าวความเจ้าก็รวยกระยเหมือนจะกําลังจะกินข่าวคานี่ถ <stage> ้าสมมติว่าเรากําลังถือหนึ่งข่าวอะไรเหตุผลข่าวความนั้กินบ่ได้เนาะแต่ว่านี่นะโมนบริสุทธิ์หายแต่ว่ามันอยากขโมยซืีๆเป็นอะไรหยบท่นกินขโมือกับบัวลอยเราี่น้องแต่ว่าอันนี้โดนๆเดี่กินถึหนึ่งปีหนึ่งมันจะมีแต่ส่วงเดียวที่ว่าเรากินเนาะ แต่ว่าบรรทอนย่างเดินหาเดินหกไปย่างผุ่นอะสิ้นมันสิแนนมันสิแซ่บกว่านี้แต่ว่าคนส่วนร้ายนะครับบ่ค่อยกินแต่ว่าช่วงนั้นมัเป็นย่างไข้ล้ายอ่าเฮาเห็นลุงเราหมักติดกินช่วงนั้นเราว่ามันแซ่บแล้วมันแนนออืตอนนี้น่ะมันฆ่าก็ขึ้นมาใหม่ๆนะมันท้องยังแวบอยู่มันฆ่าก็เกิดใหม่เด้ออ๋มันยังแวบออืใครจักจั่นทร์มาทุกคน เฮียงแะไวป็นแกจันพันปะากระโดนตีจักนเปนน้ำหาเมองไายมันเปน้ำเต้มนนี่แหละเี่นงยูทูบเบอร์ิงดก็ตลองให้เอกินน้ำก่อนให้คุณกินก่อนเอฟซีขออีกแล้วพี่น้องต้องมองข้อแท้ไป จะไหนกันเฟร์เผาจะไหนกินไปต้องกิ๊กกับกักกันกับชีวะไปต้องกินกับเสแปรนะมาจะไปเช่นึรไหนกินกินเออเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเอย่เงียบไปไเห็นดิฟได้ก่อนอย่าห้องไล่ของของเหนื่อยัวมันม้วนจบลงไปแบบอ่อนนุ่มเลยน่อยเสียงหยุกชื ก็ะเป๋ามันใกญ่อยู่ใหญ่ก็กินมันดิบเยี่ยมไม่แห้งดิบให้มันเต็มของตัวนี้จังเมื่อตังค์แล้วสิเบิร์ตเนาะกินแจกจานแล้วก็มีของหวานพี่น้อะมักโม่น้าสอกทำน้าสอกทำไม่จองเลยแจกจานละเออมันไปกับเห็นไปซะมีสงสาร แสบน้องมัวน่ะแสบเป็นอยากเสียงแสบจนอยากเสียงไปกินผู้เดียวม,มันหอมมันเถอะปล่อยคอยแนบปล่อยข้อแนบนะกินเข่ากิขานข้าวก็บอกโมชื่อกินข่าแล้วแหละล่ะพี่น้องเตรียมตัวเดินทางออกไปหล่าต่อเพราะวาากก่าจะกระจันเท่านี้เบิ้ดแล้วขวกินเบิ้ดแล้วหาหล่าอีก ปก็หมดแล้ว hmm. ยังเหลือแต่ควันพี่น้องยควันถวยถยอยู่ควันมีหะาลายลีพี่น้องตัวนี้นะนี่นี่นี่นวต่ำนสองตัวเฮียงกันเลยนี่านันี่เปิดไมนี่น่อาตัวต่ำเลยตวต่ำนก็อ๋อเหยื่อจากจากลงมาเลย นี่ครับนะเะ็ไปเลามาอามาเดี๋ยวฝาบสองเพหน่อยทิศฝาบสองก็ข้มมาจนสยมันเียบมันจะอมเมื่อเดีมพี่น้องมันสียเียวจักจกจักลงมาลงมาอีแล้ว เอ้ยจะติดมึงอ้นัอยู่ไก่กันผลเนาะเียสองตัวเฮียงกันเลยเฮียงจับรอบแรงทีนอ่ปลาเฮียงหรือต้นนี้นะสิบนาทีเลยอดแล้วสินาทีมงรียงยังอยู่นะ ถ้าม <ừ> ันเป็นแบบนี้นะต้นนะครับเคือจะกับมบักมาถ้าเาบักต้นลงลบเนไปบัางไกเออแจวจกันบักนะาบมันบวมต่งเออขจะเงนเอจานกจเว้นเขาลากกตอบักลาอไดมาเรื่อยๆฟ้าสอดกันอยู่ก้อนสอดกันโอ้เดี๋ยวผับสองโอ้ยถ่ายว่าทันสอง รูอแต่ก็นึ่งว่ะไได้ในสามเลยสามตัวไหนชุ่มโมเป็นช่องตัวช่อตัวตังเยอะเยอะเน้วแมลงมาละตังมันยืดยืดเนี่ไม่จ่ายเงาป้าท้องของุู่พ่อเนี่องหนึ่งตัวสอง ลูกของหนึง่ง,งขึ้นแล้วหวานมันลายแห้งมันบาติงมันบาไปบอเ,เ,เออลาย่อยค่อยไม่ได้ไปไงานป็นหมอทมาได้ไปพอโตไปแล้วโตเนี่ ข่อขืนไะเทินบ่เจนอาคาจากไปปะเขา<ป>ทีมงานบนิันทาเลยิว้องมาหาหายเลยเาะลงต่ก้ <c oughs> อกกใหม่ทุกคนเซ<ด>ีหางหัดลอยหางลอกโตเสซีิวตัวดิวววววหัดอยละของหน่อยห้าเต็มล้วเต็มแล้ว ถ้ากโลงตะก็ไม่จะกไม่ในดาท์ม่้เ็เดียวยีต้หนักเต็านแล้วได้แล้ว,ว,วตัวที่รอนะนี่ยเม<า>งเลยทุกคนมามาเบิร์ทุกคนมาได้รไลท์สวนใหมือนี่เต็มของอเนีของหน่อยแหง้งก่อนสิเมื่อทุกคน มาล่างนำคลองก่อนเอาวขาวป่าไผ่ใหม่นี่มันดำดำแห้งองี้ยนี้คนนั้นนะล่างยิ่เทิงวันนี้ล่างยิ่งรุ่งวันิงเทิงเงี้ยเปียบอยู่วั้ยิ่งรมันเสียเ <c oughs> ปียบ่ะทุกคนมาดิเดินทางกลับเราเด็กพี่น้องแบกจันมึงอีกันได้ลายลสำหรับคลิปนี้ก็สีอําลาพาจากพี่น้องอยู่นี่นะพี่น้องเมื่อนี้ครบทุกรถครบทุกอย่างกินข้าวป่าหาอาหารป่าขี่รถลุยป่าย่างเลาะป่าไผ่ใหม่ และก็มาล่างอยู่ในหนองคองโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปนะ้าสำหรับคลิปนี้ขอกลับเข้ามาสบัยดีไปเลยเน้